สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับสู่ซุปเปอร์คอมเมนต์ by Supersamart ครับ ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าเวียดนามจะพ่ายให้กับญี่ปุ่นไป2-4 แต่แฟนๆเวียดนามบอกเลยครับว่านัดนี้ถึงแม้ว่าพวกเขาจะแพ้ แต่พวกเขาเองก็รู้สึกเหมือนว่าชนะไปแล้ว ญี่ปุ่นคืออันดับหนึ่งของเอเชีย เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไม่ว่าทีมไหนจากเอเชีย พวกเขาไม่มีวันกลัว ส่วนอาเซียนนี่เรื่องจิบจิบสำหรับเวียดนาม และภายหลังจากจบการแข่งขันครับ ต้องบอกว่ามีคอมเมนต์มากมายของชาวเวียดนามที่พูดถึงแมตช์นี้ครับ โดยเฉพาะมีแฟนๆเวียดนามหลายคนเข้ามากล่าวคำขอโทษสำหรับผู้ชายคนนี้ครับ โค้ชของเวียดนามฟิลิปทูเซีย โดยมีแฟนฟุตบอลเวียดนามหลายคนครับเข้ามาคอมเมนต์ขอโทษผู้ชายคนนี้ บอกว่าเขาดูเงียบๆไม่คิดเลยว่าจะทำให้เวียดนามแข็งแกร่งได้ขนาดนี้ บางคนก็บอกว่าโค้ชออนไลน์ตอนนี้ของเวียดนามหายไปไหนหมด ไม่เห็นมาพูดเลยกับผลงานที่ยอดเยี่ยมของเวียดนามในตอนนี้ และมีบางคนก็บอกว่าหลังจากนี้ไม่ต้องกลัวแล้วสำหรับอาเซียน เพราะเรากำลังจะก้าวสู่ระดับเอเชีย และก็ระดับโลกต่อไป อย่างไรครับ เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวเวียดนามกันแบบเต็มๆเลยครับ ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับแอดด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ คอมเมนต์จากชาวเวียดนามภายหลังจากที่พวกเขาสู้กับญี่ปุ่นได้อย่างสุดมันก่อนที่จะพ่ายไป2-4 ไปฟังคอมเมนต์ของชาวเวียดนามกันเลยครับ มาเริ่มต้นที่คอมเมนต์แรกครับจากชาวเวียดนามครับเขาบอกว่างี้ครับเขาบอกว่าเขาไม่เคยรู้สึกเสียใจเท่าครั้งนี้เลย ที่เขาไปว่าโค้ชของเราจริงๆแล้วทุซิเยนี่เขาคือวิศวกรเงียบเขาทำให้นักเตะเวียดนามไม่ว่ารุ่นเยาวชนหรือรุ่นต่างๆมีความสามารถเพิ่มขึ้นและหลังจากนี้โค้ชปาร์คคงเป็นเพียงอดีตไปแล้วคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแข็งแกร่งซะเหลือเกินยอดเยี่ยมซะเหลือเกินเยี่ยมยอดซะเหลือเกินนี่คือคำพูดที่ฉันจะมอบให้กับโค้ชของฉันและผู้เล่นของเราการสูญเสียไป4ลูกไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่การที่เรายิงได้ถึง2ลูกนี่มันคือเรื่องที่สุดยอดมากๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหลังจากนี้เราไม่จำเป็นต้องกลัวใครอีกแล้วในระดับเอเชียไหนใครบอกว่าเวียดนามจะล้มเหลวนี่นักกีฬาของเราและโค้ชของเราพิสูจน์ให้แล้วว่าผู้เล่นเวียดนามไม่มีขีดจำกัดจริงๆพวกเขาสามารถเผชิญหน้ากับความท้าทายทั้งหมดในโลกนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าลูกตีเสมอของเวียดนามนี่มันคือลูกโหม่งเข้าประตูที่สวยที่สุดในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลตั้งแต่เริ่มถือกำเนิดมาเอาเข้าไปครับผม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามองผู้รักษาประตูของญี่ปุ่นฉันรู้สึกว่าผู้รักษาประตูของเวียดนามจะเก่งกว่าผู้รักษาประตูญี่ปุ่นมากพอสมควรคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราทำประตูญี่ปุ่นได้เท่านี้ก็ถือว่าเราสามารถเอาชนะเขาได้แล้วคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่ว่าญี่ปุ่นจะเพรสหนักขนาดไหนผู้เล่นเวียดนามก็สามารถเอาชนะพวกเขาได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฟิลิปนายเนี่ยเก่งมากเวียดนามฉันหวังไกลไปถึงฟุตบอลโลกแล้วตอนนี้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าเวียดนามจะสร้างการเล่นที่ช็อกโลกด้วยสไตล์การเล่นที่มีประสิทธิภาพคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านัดนี้ต้องบอกเลยว่านักเตะเยาวชนของเราเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมพวกเขามีความมั่นใจมากมาช่วยกันส่งเสียงเชียร์ให้กับเวียดนามกันเถอะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านักรบดาวทองของเราสุดยอดมากๆฉันอ่านคอมเมนต์ญี่ปุ่นมาเขาบอกเลยว่าเวียดนามคือสิ่งที่น่าทึ่งคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไหนใครพวกที่วิจารณ์ทุเซียอยู่ไหนฉันอยากให้พวกคุณออกมาซะเหลือเกินคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฟุตบอลในนัดนี้จริงๆแล้วเวียดนามควรเป็นฝ่ายชนะ3-2ครับเวียดนามครับคอมเมนต์ต่อมา <laughs> เขาบอกอย่างนี้ครับเขาบอกว่าเวียดนามเนี่ยเล่นการเล่นเนี่ยสไตล์เหมือนลิเวอร์พูลกันเลยทีเดียวครับตามนั้นก็เวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่คืออนาคตที่สดใสของเวียดนามหลังจากนี้ฟุตบอลโลกคงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ด้วยสไตล์การเล่นของเวียดนามในตอนนี้มันลื่นไหลไปเรื่อยๆพวกเขามีสมาธิกับเกมมากต้องอย่าลืมนะญี่ปุ่นอยู่อันดับที่17ของโลกและพวกเขาสามารถคว้าชัยชนะมาอย่างมากมายกับทีมใหญ่ๆระดับโลกเพราะฉะนั้นเวียดนามของเราแข็งแกร่งขึ้นมากในตอนนี้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากผู้เล่นของเราวิ่งกันทุกคนแพ้ในวันนี้ฉันไม่สนใจเพราะฉันพอใจกับการเล่นของผู้เล่นของเราถึงแม้จะแพ้ 5-0 ฉันก็ภูมิใจกับสไตล์การเล่นแบบนี้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าวิธีการประสานงานของผู้เล่นการเพรสซิ่งอย่างมั่นใจนี้มันดีมากเลยฉันขอแสดงความยินดีกับนักเตะของฉันสู้ต่อไปเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าเวียดนามยังไม่ใช่โค้ชคนปัจจุบันนี้ก่อนอื่นนะต้องบอกเลยว่าเราอาจจะแพ้เท่ากับไทยก็ได้แหมทำไมพูดอย่างนี้ครับเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าปาร์คฮังซอเขาเนี่ยพาทีมเวียดนามแพ้ญี่ปุ่น 1-0 และก็เสมอ 1-1 เพราะฉะนั้นหลายคนบอกว่ามันคือความบังเอิญ แต่สำหรับมิสเตอร์ปาร์คเขาได้1แต้มจากญี่ปุ่นในบ้านของญี่ปุ่น แต่ตอนนี้เราแพ้ 4-2 หลายคนจะปรบมือให้กับทุซิเย่ทำไม อันนี้แอดก็ไม่ค่อยเข้าใจมุมมองของแฟนเวียดนามจริงครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันรู้สึกช็อกมากกับการพ่ายแพ้ถึง 4-2 ครับตามนั้นครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแพ้ 6-0 ถือว่าสวยงาม แต่แฟนบอลไทยอาจไม่ชอบเลขนี้แหมมาแซวด้วยครับผม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประตูของญี่ปุ่นถือว่าเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ประตูของเวียดนามของเราถือว่าเขาทำได้ดีเลยทีเดียว คอมเมนต์สุดท้ายครับเขาบอกว่า กับทีมระดับโลก พวกเขายังสู้ได้ขนาดนี้ หลังจากนี้ไม่ต้องกลัวใครอีกแล้ว นับถือผู้เล่นเวียดนาม เรียบร้อยแล้วครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลเวียดนาม ต้องบอกว่าพวกเขาตื่นเต้นและก็ดีใจมากครับ กับการยิงสกอร์ญี่ปุ่นได้ถึง 2 ประตู ถึงแม้ว่าหลังจบเกมจะพ่ายไป 4-2 ก็ตามครับผม ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆครับ และทุกท่านครับสำหรับทีมช้างศึกของพวกเราทัพช้างศึกของเรา จะมีโปรแกรมลงทำการแข่งขันในวันที่ 16 มกราคม 2567 ครับ โดยทีมชาติไทยของเราจะพบกับทีมชาติคีร์กิสถานครับ ในเวลา 21:30 น.นะครับ ฝากแฟนๆชาวไทยมาช่วยส่งเสียงเชียร์ช่วยส่งแรงใจคว้า 3 แต้มให้ได้นะครับผม ทัพช้างศึกสู้ๆ วันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม